ทำงานไปเจ้าทาส ทำงานไปทำงานไป เออต่อต่อต่อ เออเนี่ยเสาไปช่วยละ คนของคนของ
มันไปอยู่ในบ้านเลยไป
<laughs> เอาแล้วกันสวัสดีครับ
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงเรา
เกมไม่ครับพี่เกมว่าเราคุยอะไรอยู่
สัตว์เลี้ยงพวกเรา
วันนี้เราก็อยู่กับครับในเสาที่เคยพบกับ
เราต้องเลี้ยงน้อง
ในเสา
เลี้ยงน้อง
ที่เพิ่งมาไม่รู้ เดี๋ยวนะมาปุ๊บเราได้เสาเลยเนี่ย เฮ้ยบักกันนะ
ตุก
คุณจะเรียกในเสาในบ้านนะมัน
ใช่
อึดอัดนะเนี่ย
มันคืออึ่งอ่างหมูฮ่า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 
อย่างน้อยก็ไปเพจตัวนั้นน่ะ มันก็
หมูฮ่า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 
คล้ายๆอึ่งอ่างนะ จะยินมองหูฮาได้ไหม
หมูฮ่าฮ่าฮ่า หม
<sighs> อย่าเลยผมกลัวไม่ได้ใช่อะไรผมหลอนนะ
ู
ผมจะเล่นมุกนี้มูฮาทั้งวันไม่ได้นะ
ทอง ปกจะทองแล้วแต่ปกไม่ขุดหรอก
อ๋อไม่ขูดอ่ะ
ปกไม่มีขุดที่ขุดเหล็ก
ก็เข้าใจได้โอเค เอาแล้วนะซึ่งวันนี้เอ้ยผมเจอทองแล้วซึ่งวันนี้เราก็มาเริ่มในสอยเช่นเคยนะแล้วก็
ปวกที่วางแผน
พวกเราก็ตอนนี้ก็ไป
ออกเดินทางหาวันพีซ
วันพีชเหรอ
ใช่
เรายังไม่เจอเลย
เหรอ ไม่รู้นะ
ผมเจอในเสาแล้ว
กูพูดนะ
ไม่อะ
พูดแบบ
เราเจอแล้ว
ปวกเบื่อ
วันพีชกันละโหเอ้ย
ปวกเบื่อ
เอ้ยเสามันตีผมอ่ะมันใช้
เพราะว่าทุกคนไม่กดไลค์ปวกเลย
<coughs> สบายนิดนึง ไต่แล้ว
แม่ปวกเบื่อมากเลยทุกคนไม่กดไลค์ปวกกันหรอก
แล้วก็จะกดไลค์กดแชร์ตามไปขนาดแล้วเขาจะไม่เบื่อ เขาจะไม่ได้เบื่อนะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วย
กดติดตามไปถึง
ผมว่าผู้ช่วย
1 ล้าน และปวกจึงมาต่อยหน้าไอ้เขียวนี้
คุณก็ คุณช่วยเอาเนสอไปได้ไหมผมรู้สึกรำคาญแล้วฮะ
ฮะ
มันเดินเกกามากแล้วมันผมไปตีมันแล้วมันก็ท้าผมเลย
ปวกมาเก็บ ปวกมาเก็บ แตงโม
แตงโมได้
แตงโม
อย่างน้อยคนก็มีประโยชน์อยู่โอเคผมก็
แตงโม
จะพิจารณาลงให้คนแล้วกันวันนี้
มัว
อย่าเลยอย่ามูฮาใส่ผมสิ
ไม่ได้ วัน
โอ้เรียกเป็นคุณพูดเป็นเสียงโน้ตดนตรีเลย
โดเรมีซาซอนแต่เปลี่ยนเป็นมัวแน่นอนใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อว้าวซับซ้อนเหลือเกินมูห้าเนี่ย
ไม่ ฟาโดเรมีซาซอนแล้วก็ มัว แน่นอน
โอ้ ไม่เข้าใจดีอ่ะ
ความรู้ใหม่
ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะ
มั้ง มัว มัว มัว
อืม
มัว กัปตันเดินบกขึ้นหน้าขี้แตก
อะไรของคุณเนี่ยคุณร้องเพลงอะไรของคุณเนี่ย รับไม่ได้อะ
คุณชื่อกัปตัน ใช่ไหม
อืม
ไอเขียวมัน
แม่สาวก็โคตรเกกาเลยอะเอาไปหน่อยผมยิงทำไมไม่ได้เนี่ย
ผมยังไม่รู้เลยผมต้องเรียกคุณมาเลย
แล้วคุณก็ ใจคิดนะก็ขังมันในบ้านเนี่ย
มัว
โอ้แล้วก็ปล่อยผมนะ
ฆ่ามันเลย ไอ้โบ มันนี่นี่ไม่ได้
ให้เราฆ่ามันยังไงอ่ะ
มันโบแบบนี้นี่อีกนี่
มันโบรยังไงอะคุณจะเรียกมันจะมีอะไรโบรฮะ
มัน หมู เว้ยงูเอาเด้
ใช่อ๋องูเห่า
ป้าปีเล่นดู งูหาหนเด้ ป้าปีลารู้มันกัดตูดผมแกตายเลยวันนี้ไง ตายเลยมันน่าเบื่อใจอ่ะ
เออหมู
ปื้อนี่มันตบหัวทิ่มตาย
อยาก อยากจะหัวเราะนะแต่ว่าเสียงนาย
มัว
โอเคผมหัวเราะไม่ออกเลยวะเนี่ย โคตรขัดเออ ใช่ไหมเนี่ย
คาปิบาร่านี่มุกดับปีได้เมียเป่ามั้ย
คุณจะเรียกมันอะไรคือจะเชื่อเรียกมันว่ากี่ปีบาร่าไหมนะ
ไอ้นี่ก็รวย
เออคุณคนทุกคนเนี่ยมันเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยคนเขาเห็นอะไรเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย
นี่ก็ได้มึง นัดเลยนัดจัดช่วย
เผื่อใครไม่รู้มันนะมันเหมือนเป็นหนูแฮมสเตอร์ผสมคาปิบาร่าหน่อย
โอ้ยเตอเลยมึงดูดีๆมันคือคาปิบาร่าจ้าๆเลยนี่ไม่เคยเรียนมาปลื้อนี่
คาปิบาร่าบ้านคุณใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ใครมันไม่ปักไฟว่าจะตอบว่าที่มึงปลื้อวันนี้
<coughs> มีถ่านไหมนะฮะ
ผมมีนี่ผมปักแล้ว มันกุ้มกุดเดินผมกุดเดิน ผมกุดเดิน
คุณอะไร
กุดแตน
คุณทานอ๋อ
กุดแตน
เออไปไกลๆผมจะไหมผมไม่อยากฟังสำเนียงเขาแล้ว
เว้ยกุดกุดกุด
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
กุดกุดแตน กุดแตนกุดแตนกุดแต
ภาษาอะไรครับเนี่ยภาษาไทยภาษาอะไรฮะ
น กุดแตนกุดแตนกุดแตน ผมบอกว่ากุดแตน กุดแตน
มันโอ้โห
แตน กุดแตน
กว่าจะเข้าใจสักทีเนี่ยมันนานมากเลยนะ
แตน
คุณจบต้องใช้เวลานานหน่อย